สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ Land Bike นะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ตามคำเรียกร้องนะ มีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะ ท่านหนึ่งนะฮะ ท่านเดียวนะ คอมเมนต์มานะ ในหลายๆร้อยท่านนะ ผมก็ให้ความสำคัญนะฮะ จะ1ท่าน3ท่าน10ท่าน ผมให้ความสำคัญหมดนะฮะ ใครที่มา เข้ามาในช่องแล้วเข้ามาดูคลิปนะฮะ แล้วก็คอมเมนต์นะ อยากให้ผมทำอะไรผม ถ้ามีจังหวะทำผมทำให้หมดนะ ไม่ต้องกลัวนะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะ กดหัวใจให้นะฮะ ทุกคอมเมนต์นะ จะชอบไม่ชอบด่าผมอะไรผมกดหัวใจให้หมดนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ ยินดีนะฮะที่เข้ามาดูนะ ก็ขอบคุณมากนะฮะ มีสมาชิกท่านหนึ่งนะ ท่านเดียวนะฮะ บอกว่าอยากจะให้ ถ่าย Full Sus บ้างตะใส่ Full Sus ให้ดูบ้างตะ เขาเห็นเบาะมันไม่ดีเขาก็เลยเปลี่ยนเบาะให้เลย โอ้สุดยอดไม่น่านั่งนิ่มเลย เดี๋ยวผมไปถ่ายวันนี้ผมถ่าย Full Sus ให้ดูนะ แต่ว่า ผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดนะ รถ Full Sus ก็คือเป็นรถที่ คือยืดหยุ่นสูงนะฮะ แล้วก็ทนแรงกระแทกนะ ปั่นลงเขาขึ้นเขา จะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ว่า downhill ก็ได้นะ downhill มันไม่เหมือนเสือภูเขาทั่วไปนะ เดี๋ยวทำความรู้จักกันก่อนเสือภูเขาทั่วไปมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็คืออย่างเงี้ย มีโช้คหน้าโช้คเดียว แล้วก็เนี่ยโครงก็จะเป็นอย่างนี้นะ โช้คหลังไม่มีอะไรมีเบาะนะฮะ ก็คือมีการกระแทกก็คือปั่นทางเรียบ ปั่นทางวิบาก แต่ไม่ถึงขนาด ขรุขระมากหรือว่าโยนมากนะ เพราะฉะนั้นใช้ทำความเร็วได้พอสมควร แต่จะมีจักรยานอีกประเภทหนึ่งนะฮะที่คนเขานิยมกันก็คือ downhill เลย full suspension นะฮะ SUS นะฮะ full suspension เป็นประเภทนี้นะฮะ ก็คือว่าเอาไปขับลงเขาเลย downhill เลย ที่เห็นในคลิปต่างประเทศนะ ที่เขาขับลงเขากันตั้งแต่อยู่บนหิมะ ไหลลงมาจนข้างล่างเป็นดินน่ะ นะ เป็นชั่วโมงเลยนะผมนั่งดูบางทีนะ เนี่ยนะฮะประมาณนี้มีโช้คหน้าโช้คหลังมีตรงกลางข้อกลางมีตัวซับแรงกระแทก ให้ยืดหยุ่นแบบผุบผุบผุบได้นะฮะอ่ะมาดูกันนะพูดมาเยอะแล้ว อันนี้ก็เป็นของ Cannondale นะ Full Sus นะฮะ Full Suspension Made in USA โอ้โหตรงนี้ อ๋อ Handmade ก็คือทำด้วยมือเลยนะ อยู่ในอเมริกานี่นะฮะ เนี่ยชุดขับ เนี่ย XT นะฮะ A อะไรนะ XO เนี่ย นี่นะฮะ11 speed จานหน้า2จานหน้า3ใบเลยเว้ย ปกติเห็นแต่จานหน้าจานเล็กจานเดียวนี้3ใบแล้วข้างหลังอีก11 speed อ่ะ31เป็น33 speed บ้าแล้ว นี่นะฮะ speed เยอะแท้วะ จานหน้า3ใบจานหลัง11 speed 33 speed เพิ่งเคยเห็นรถ ที่มีชุดขับเยอะขนาดนี้นะ30ผมเห็นเต็มที่ก็28นะฮะ37นะ37 21เอง38 24เอง39 27อันนี้31เป็น33นี่นะดูโครงเขาแข็งแรงมากนะ นี่นะ ตัวจับแฮนด์เนี่ยนะ เนี่ย ดู stem นะ stem เนี่ย อันนี้ของ Cannondale อเมริกานะฮะเดี๋ยวพาดูอีกหลายๆคันเนาะ ตอนนี้มี Full Sus ก็ขายไปเยอะนะ เพราะว่ามีคนบางกลุ่มนะไปซื้อมาซื้อกันนะ นี่นะฮะ Cannondale คันนี้โห สุดๆ XT นะชุดขับ XT เดี๋ยวไปดูทางนู้นมีอีกนะฮะ มีหลายคันนะที่นี่มาดู Full Sus ที่เนี่ยไม่ผิดหวังนะ เยอะมาก นะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในด้วยนะฮะอันนี้ขับ XT นะ ดิสเบรกก็ XT นะ โอ้ นี่นะฮะ Cannondale สีแดงนะฮะ อยู่ในหมู่เสือภูเขาเลยนะ อันนี้ก็ Full Sus อีกคันหนึ่งนะห้อยโหนโจรทะยานเลยนะแขวนอยู่นี่ ตัวนี้นะฮะได60นะฮะ เป็นของ GT นี่นะครับ GT นี่ ห้อยอยู่นี่นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้นนะความมุดไปดูนะฮะ ชุดขับข้างหลังนะ Full Sus เนี่ยคือเขาข้างหน้าเนี่ยโช้คก็พอดีปกตินะฮะแต่ว่าเขาจะวัดกันที่ข้างหลังนะเขาจะวัดกันที่โช้คหลัง ใครใช้ระบบอะไรนะฮะ เนี่ยระบบน้ำมันระบบอะไรเนี่ยโอ้โหนี่คันนี้ของ GT นะฮะซึ่งดังพอสมควรนะ8 speed นะเมื่อกี้เราเจอ21 speed ตอนนี้เราเจอ38 24 speed นะ นี่จานหน้า3นะ38 24นะฮะคันนี้ เมื่อกี้33เลยนะ โอ้โหนี่นะฮะ GT นะ ใช้อะไรกันเยอะบางคนถ้าเกิดใช้ไม่ถึงก็อย่างนี้ก็โอเคนะ ราคานี่ไม่แพงนะลองมาคุยกับที่ Land Bike ดูนะเนี่ยผมยกเข้ามาอีกแล้วไม่ เจ้าของร้านมาเดินตรวจงานนะมาเดินดูนะว่าผมถ่ายตรงไหนบ้างนะนี่ GT นะ นี่นะ ดู stem เขานะCannondale คันเมื่อกี้อลังการกว่านะซึ่งราคาก็จะไม่เท่ากันกับคันนี้อยู่แล้วนะ ซึ่งคันเมื่อกี้อลังการราคาก็จะสูงกว่าแน่นอนนะอันนี้ GT นะ ถ้าเกิดก็มาดูนะลองดูราคาว่าราคาประมาณไหนรับได้รับไม่ได้นะ เนี่ยคุณภาพดีอยู่แล้วนะอันนี้ยางเรียบด้วยนะ ยางไม่ตะกุยเท่าไหร่นะฮะยางกึ่งเรียบเนาะทีไอ้พวกนี้จะใช้ความเร็วได้น้อยกว่าพวกเสือภูเขาทั่วไปนะเพราะว่าตอนปั่นมันจะขย่มหน่อยนะตอนขย่มปุ๊บมันก็ทำให้เสียแรงเสียดทานหรืออะไรเงี้ยนะ เกิดแรงเสียดทานอันนี้มีอีกนะนี่อันนี้คันหนึ่งสีเหลือง อันนี้อะไรเนี่ย ปึ๊บเดี๋ยวผมขอมุดนะขออนุญาตมุดมา ปึ๊บ คันนี้ Cannondale อันนี้ก็อีกสเปคหนึ่งนะ Cannondale อีกสเปคนึงเห็นจะเห็นว่า Cannondale เขามีหลายแบบนะนี่ คันเมื่อกี้กับคันนี้นะคนละแบบเลยเห็นไหมฮะ ตัวทำตัวเนี้ยตัวนี้นะฮะ นะอันนี้ Super 500 V 500นะฮะตัวนี้ อันนี้ก็ Full Sus เหมือนกันนะ นี่ นะสองว่า คลิปนี้อ่ะคนที่ให้ผมมาทำ Full Sus คงจะ ชอบใจนะต้องขอบคุณมากนะที่แนะนำมานะแนะนำมาให้ทำตรงนู้นตรงนี้พาไปดูนู่นดูนี่นะฮะ ถ้าไปไม่ได้ผมไปหมดนะใจเย็นๆนะบางทีผมก็เวลา24ชั่วโมงเท่ากันนะฮะ เนาะ <laughs> นะเท่ากันนะผมก็ต้องนอนต้องกินด้วยนะ ที่ผมไป อันนี้นะฮะนี่มีตรงนี้นะเป็นตัวที่ ช่วยเขาเรียกว่าเหมือนกับรถยนต์นะที่เขาไว้จับโช้คอ่ะช่วยให้มันไม่โคลงนะ นี่นะฮะ นะจักรยานก็มีนะแปลกนะ เนี่ย นะ มีผลเหมือนกันนะช่วยตรงเนี้ยให้มันไม่โคลงนะแบบซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย นี่นะฮะอันนี้เป็น Cannondale นะอันนี้เนี่ย ช็อคนะฮะ น่าจะล็อกได้นะมีการล็อกได้นี่ โช้คเขาอยู่ตรงนี้นะฮะซึ่งต่างกับคันแรกเนาะคันแรกที่ผมพาดู Cannondale สีแดง เนาะอันนี้จะมีแกนตัวนี้นะไว้รับแรงด้วยนะเนี่ยดูดิ โอ้แล้วล้อหลังเนี่ยสะบัดนะตอนโช้คปุ๊บมันก็ดึงเข้ามาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดึงเข้ามาตรงนี้นะ จะทำให้นุ่มนะฮะนุ่มนุ่มนุ่มตอนลงเขานะพวก downhill ลองเข้าไปดูคลิปฝรั่ง downhill นะโอ้โหนี่ของญี่ปุ่นนี่ก็โอ้โหสู้ไม่ถอยเหมือนกันนะญี่ปุ่นนะ ล้อหลังไม่มีนะแต่ว่าอันนี้เป็นเฟรมอย่างเดียวนะ ล้อไม่รู้อยู่ไหนนะ นี่นะผมยี่ห้ออะไร GF นี่ โอ้โหนี่ดูโช้คเขานะฮะตรงนี้ญี่ปุ่นนี่ก็เทคโนโลยีก็สุดยอดกันนะ แกนอลูมิเนียมเลยนะฮะตรงนี้นะ ยืดหยุ่นได้นะ นี่นะฮะ น่าจะเป็นรุ่นเก่าๆนะไม่ใช่โช้คนะไม่เหมือนของฝั่งยุโรปอเมริกาเขาใช้โช้คนะฮะ นะ อันนี้ญี่ปุ่นจะเป็นแกนนี้เลย เห็นนะมีอีกไหม นะ ขายไปเยอะนะฮะขายไปเยอะเนาะเพราะว่า Full Sus เนี่ยตอนมาเนี่ยอันนี้เสือภูเขาธรรมดานะสีขาว Full Sus ตอนมาตอนนั้นมงกูดก็ไปเยอะแล้วนะฮะมงกูดไม่รู้ยังอยู่ป่ะนะผมมองไม่เห็นนะมงกูด ของอเมริกานะฮะมงกูด มองโกเลียตอนแรกนี่ว่าจักรยานของมองโกเลียอะไรวะมงกูดนะฮะ โอ้โหนี่ นะตรงนี้ก็รถไฟฟ้าเพียบเลย นะผมบุกมาโซนไหนวะเนี่ย ผมเข้ามาโซนที่แบบว่า มุดเข้ามาเลยเดี๋ยวพาไปดูอีกทีโซนนู้นมั่ง นะโซนตรงที่เขาซ่อมนะฮะตรงที่จุดซ่อมผมเคยเห็น Full Sus หลายคันนะตรงนั้นนะ Cannondale อะไรเงี้ย เดี๋ยวพามาดูนะเดี๋ยวดูตรงนี้ให้หมดก่อนตรงนี้ไม่มีแล้วเนาะ ไม่น่าจะเห็นแล้วนะฮะเพราะแต่ก่อนมงกุฎอะไรก็แขวนอยู่แถวนี้หายหมด เป็นเริ่มกลับมานิยมหรือเปล่านะเพราะว่าพักหลังสาย BMX สาย BMX สาย downhill นี้มากันโห นะ เหมือนกับเริ่มได้รับความนิยมเลยนะฮะมีเข็นรถอะไรเข้ามาวะเนี่ย รถนี้ผมจำได้นะ รถเรื่องซามูไรพ่อลูกอ่อนนะฮะตอนนั้น ไดโกโรนี่มีการแบบว่าเอาลูกไว้ข้างหน้าแล้วก็คุณพ่อเขาเป็นนักฟันดาบก็ปั่นจักรยานเนี่ยขี่เข็น มันเข็นหรือปั่นวะตอนนั้นเข็นเนาะไม่ใช่ปั่นจักรยานนะฮะซามูไรพ่อลูกอ่อน โอ้คันนี้สวยนะ นี่นะฮะ โอ้โหมีกล่องเนี่ยอันนี้น่าเอาไว้ปั่นแบบว่าไปใส่นี่ เขาเรียกว่า ไปใส่ผักใส่อะไรนะใส่หมูไปตลาดใส่หมูปั่นเนี่ยชิวๆนะ ตามสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะเนาะปั่นทำคอนเทนต์อะไรเงี้ย ถือว่าสวยนะ มาหา Full Sus แล้วมาดูอะไรวะเนี่ย ตรงนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะ Full Sus น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวจะเข้ามาอีกนะไม่ต้องกลัวเข้ามาทุกเดือนเลย เดือนละ 2-3 รอบนะเนี่ย ตรงนี้มีอีกคันหนึ่งเดี๋ยวดู Full Sus ตรงนี้นะ <laughs> มีครับผม มีคันหนึ่งนะฮะขออนุญาต <laughs> ทำอะไรครับ ล้างอะไร นี่อันนี้มงกุฎนี่ไงแต่ไม่ใช่คันนี้นะคันนี้สีส้มนะฮะคันที่ผมเคยเห็นมันสีเหลืองนะคันนี้สีส้มนะฮะนี่มงกุฎของอเมริกานะ คันนี้นะอันนี้ก็ Full Sus เหมือนกันนะ ดูสปริงที่เขาทำนะอันนี้คือดังเหมือนกันนะ มงกุฎนี้เป็นแบรนด์ที่ คือ รถ Full Sus เนี่ยคือทำออกมาได้ดีนะฮะมงกุฎของ US นะ นี่นะ ก็คือเขาทำดังนี้โดยตรงเลยอ่ะคือไม่ค่อยเห็นเสือหมอบเท่าไหร่นะ เห็นแต่เสือภูเขากับ Full Sus ทั้งนั้นเลยของมงกุฎนะก็คือ ทำแต่รถกระโดดอย่างเดียวนะ นี่ นะนี่คันหนึ่งนะ ก็คือแต่ตรงนี้ก็น่าจะหมดแล้วแหละเดี๋ยวคงจะมาต้องรอรถใหม่นะฮะรถใหม่จะเข้ามาเนี่ยมงกุฎนะสวยนะดูดิ เป็นเหมือนดอกธนูเลยนะสามเหลี่ยมนะ นี่นะฮะ โอเคนะ นี่นะฮะก็ใครอยากได้ Full Sus นี่ มีอะไรวะเนี่ย Full Sus แบบ120ก็มีนะ นี่รถอะไรวะเนี่ย นี่มีโช้คนี้นะฮะ120ก็มีนะรถ เล็กๆเป็นเหมือนแบบเสือภูเขา120แล้วก็ มีโช้คตรงกลางนะผมเห็นหลายคันเลยนะ เดี๋ยวก็มาชมกันนะฮะเดี๋ยววันไหนมีอัปเดตเข้ามาผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะ นะฮะอันนี้คลิปนี้ก็โอเคนะสำหรับคนที่สาย Full Sus นะที่ถามผมมานะผมหาดูได้เท่านี้ตอนนี้นะผมว่าเท่านี้ก็เยอะแล้วล่ะ 4-5 คันเนี่ยเยอะกว่าร้านอื่นเยอะนะบางร้านมีคันเดียวไม่ค่อยมีให้เลือกขนาดนี้นะที่นี่มีให้เลือกเยอะมาก นะเดี๋ยวผมพาไปดูรถไฟฟ้าบ้างดีกว่าแฟนคลับรถไฟฟ้าเรียกร้องเหมือนกันนะฮะ โอเคนะ